สวัสดีค่ะ ก่อนหน้านี้เราก็ได้เขียนบทความเกี่ยวกับการจดทะเบียนแมวนะคะ ในประเทศสวีเดนค่ะ ที่จะเริ่มตั้งแต่เดือนมกราคมนี้นะคะ เป็นต้นไป เราก็เลยคิดว่าโอเค เดี๋ยวนำมาเล่าให้ฟังในวิดีโอใน YouTube กันด้วยดีกว่านะคะ ก็จะนำมาเล่าให้ฟังโดยคร่าวๆค่ะ แล้วก็จะขอใช้ภาพของลูกชายเป็นภาพประกอบในวิดีโอนี้แล้วกันนะคะ เราเองก็ได้ข่าวจากคนที่รู้จักกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เขาก็มีแมวด้วย แล้วก็มาเล่าให้ฟังว่า เดี๋ยวปีใหม่นี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม นี้จะมีการเริ่มบังคับใช้กฎหมายใหม่เกี่ยวกับแมวค่ะ พอดีว่าเรามีวันหยุดในช่วงวันปีใหม่นี้เนาะ เราก็เลยไปหาอ่าน แล้วก็ถอดบทความบางส่วนที่สำคัญ แล้วก็เกี่ยวข้องกับการเลี้ยงแมวแบบที่เป็นสัตว์เลี้ยงที่บ้านนะคะ เราก็เรียบเรียงมาฝากกันค่ะ ค่ะ กฎหมายใหม่นี้ได้ระบุไว้ว่าเจ้าของแมวที่มีแมวซึ่งเกิดตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ปี สองพันแปด เป็นต้นไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแมวที่เลี้ยงในบ้าน หรือว่าเป็นแมวที่เลี้ยงแบบปล่อยอยู่นอกบ้านนะคะ จะต้องนำแมวไปติดแท็กค่ะ แล้วจากนั้นก็ต้องไปจดทะเบียนแมวของตนเองกับสำนักงานการเกษตรของสวีเดนนะคะ โดยทางสำนักงานการเกษตรสวีเดนนะคะ จะเปิดให้ลงทะเบียนแมวผ่านระบบบริการออนไลน์ในวันที่ สอง มกราคมนี้นะคะ ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ ซึ่งค่าธรรมเนียมในการลงทะเบียนผ่านระบบบริการออนไลน์อยู่ที่ สี่สิบ โครนต่อแมว หนึ่ง ตัวนะคะ เราสามารถชำระเงินผ่านทาง Swish หรือบัตรค่ะ หรือว่าเราสามารถที่จะลงทะเบียนแมวได้โดยการกรอกเอกสารแบบฟอร์มก็ได้นะคะ แต่ค่าธรรมเนียมจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย โครนต่อแมว หนึ่ง ตัวค่ะ และชำระเงินผ่านทางใบแจ้งหนี้นะคะ ทางสำนักงานการเกษตรสวีเดนได้แจ้งว่าจะไม่มีการรับการลงทะเบียนแมวผ่านทางโทรศัพท์ค่ะ เรามาดูเกี่ยวกับการติดแท็กให้แมวนะคะ หรือการระบุตัวตนของแมวค่ะ เขาบอกว่าทำได้โดยการฝังชิปค่ะ หรือการสักบนใบหูของแมวค่ะ แต่ถ้าแมวยังไม่มีชิปหรือรอยสักที่หูนะคะ เจ้าของก็สามารถติดต่อกับสัตวแพทย์หรือผู้ที่รับติดแท็กที่ผ่านการอบรมแล้วก็มีใบอนุญาตนะคะ ในกรณีที่รอยสักจางลงหรือหมายเลขชิปไม่สามารถอ่านได้ เจ้าของแมวก็ต้องไปอัปเดตให้เรียบร้อยก่อนที่จะลงทะเบียนนะคะ สำหรับท่านที่เลี้ยงลูกแมวน้อยนะคะ ทางสำนักงานการเกษตรสวีเดนก็ระบุว่า ลูกแมวจะต้องได้รับการระบุตัวตนหรือติดแท็กและลงทะเบียนก่อนอายุครบ สี่ เดือนค่ะ ส่วนท่านใดที่มีแมวที่อายุมากแล้วนะคะ คือเกิดก่อนวันที่ หนึ่ง มกราคม ปี สองพันแปด นะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องไปติดแท็กนะคะ แล้วก็ไม่ต้องลงทะเบียนกับสำนักงานการเกษตรสวีเดนค่ะ เพราะว่าแมวอายุมากแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเจ้าของแมวท่านใดต้องการที่จะลงทะเบียนแมวก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์ของกฎหมายใหม่นี้นะคะ ทางสำนักงานการเกษตรของสวีเดนก็ได้เขียนไว้ว่ากฎหมายใหม่นี้นะคะ จัดทำขึ้นเพื่อที่ว่าเวลาแมวหายออกไปจากบ้านแล้วนะคะ เจ้าของแมวจะได้แมวกลับคืนมาได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ก็ยังสามารถตรวจสอบทราบได้ว่าแมวตัวไหนเป็นแมวจรไม่มีบ้าน เพื่อที่ว่าแมวจรเหล่านี้จะได้รับการช่วยเหลือ ดูแลแล้วก็ได้รับการจัดหาบ้านให้ด้วยนะคะ บางท่านอาจจะมีคำถามนะคะว่า อ้าว ไม่รู้ว่าแมวเกิดปีไหนอายุเท่าไหร่แล้ว จะทำยังไงดี ทางสำนักงานการเกษตรของสวีเดนนะคะ ก็ได้เขียนไว้ในเว็บไซต์ว่า เจ้าของแมวก็สามารถกะประมาณอายุของแมวเองได้ค่ะ แต่ถ้าไม่แน่ใจก็ปรึกษาเช่นสัตวแพทย์เพื่อให้ช่วยประเมินอายุของแมวให้ได้นะคะ แล้วก็ถ้าแมวได้รับการประเมินอายุแล้วผลออกมาว่าแมวตัวนั้นเกิดก่อน วันที่หนึ่งมกราคมปีสองพันแปดนะคะ เจ้าของแมวก็สามารถจดทะเบียนแมวกับสำนักงานการเกษตรสวีเดนได้นะคะ ถ้าเราต้องการที่จะทำค่ะ อีกคำถามหนึ่งค่ะที่เขาเขียนไว้ในเว็บไซต์นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากเจ้าของแมวไม่นำแมวไปลงทะเบียนกับสำนักงานการเกษตรของสวีเดนค่ะ ทางสำนักงานการเกษตรของสวีเดนก็ได้เขียนคำตอบไว้ว่า ในเบื้องต้นคณะกรรมการบริหารเทศมณฑลนะคะ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบกำกับดูแลในเรื่องนี้ จะแจ้งให้เจ้าของแมวทำการติดแท็กแมวของตน แล้วก็ลงทะเบียนแมวกับสำนักงานการเกษตรสวีเดนค่ะ หากแมวยังไม่ได้รับการแท็กหรือลงทะเบียนแมว คณะกรรมการบริหารเทศมณฑลนะคะ สามารถกำหนดค่าปรับเพื่อให้เจ้าของแมวปฏิบัติตามกฎหมายค่ะ แล้วก็หน่วยงานนี้นะคะ ก็จะเป็นผู้ที่ มีอำนาจในการตัดสินใจค่ะ ว่าจะดำเนินการจัดการอย่างไรกับแมวที่ไม่ได้รับการลงทะเบียนไว้กับสำนักงานการเกษตรสวีเดนนะคะ ในเว็บไซต์ของสำนักงานการเกษตรสวีเดนนะคะ ก็ได้เขียนเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องไว้ด้วยนะคะ เกี่ยวกับกฎหมายใหม่นี้ไว้ด้วยสำหรับท่านใดที่เลี้ยงแมวไว้เพื่อวัตถุประสงค์อื่นๆนะคะ หรือว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมในรายละเอียดและต้องการอ่านเป็นภาษาสวีเดน ก็สามารถดูลิงก์ได้ใต้วิดีโอนี้นะคะ เราจะแปะลิงก์ไว้ให้ค่ะ ค่ะ เราก็เชิญชวนทุกท่านนะคะ ไป ลงทะเบียนแมวค่ะ สำหรับ ลูกชายเรานะคะ ก็ มีติดแท็กที่หูค่ะ สักเป็นตัวเลข แล้วก็เป็นตัวเลขสี่ตัวนะคะ แล้วก็เป็นตัวอักษรหนึ่งตัวนะคะ แล้วพอ บุญมาสักที่ใบหูแล้วอ่ะ เราก็ไปลงทะเบียนไว้กับ องค์กรอิสระอันนึงนะคะ ที่ชื่อว่า Svenska Kanelklubben ค่ะ ก็เวลาเอารหัสที่หูของบุญมานะคะ ไปกดที่เว็บไซต์นั้นก็จะขึ้นชื่อเราแล้วก็ที่อยู่ค่ะ ซึ่งส่วนตัวแล้วนะคะ เราเคยมีประสบการณ์ในการช่วยตามหาบ้านให้แมวที่หลงมาค่ะ ถ้ามีชิปหรือว่ามีสักอยู่ที่หูอะค่ะ เราก็สามารถที่จะไปตรวจสอบแล้วก็หาบ้านให้แมวได้นะคะ แล้วก็แมวก็กลับไปสู่เจ้าของได้ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยค่ะ ในฐานะที่เราก็เลี้ยงแมวเนาะ เราเข้าใจหัวอกของเจ้าของแมวของเขาอะเขา เขาก็ดีใจที่แบบว่าเขาเจอแมวเขา เราก็ดีใจด้วยที่แมวได้กลับไปสู่อ้อมกอดของเจ้าของอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ เดี๋ยวเราก็จะลงทะเบียนแมวให้กับบุญมาที่สำนักงานการเกษตรของสวีเดนด้วยค่ะ ถึงแม้ว่าบุญมาจะลงทะเบียนไว้ที่ Svenska Kanelklubben แล้วนะคะ แต่ว่าทางสำนักงานการเกษตรของสวีเดนได้เขียนไว้ว่า เราก็ต้องไปลงทะเบียนใหม่นะคะ กับสำนักงานการเกษตรสวีเดนด้วยค่ะ เพราะว่ามันคนละทะเบียนกันนะคะ แล้วก็ทะเบียนที่เราลงไว้ค่ะ มันไม่สามารถโอนทะเบียนแมวอันเนี้ยจากองค์กรอันเนี้ยค่ะ ไปยังทะเบียนอันใหม่ของสำนักงานการเกษตรสวีเดนได้นะคะ ค่ะ ก็นำมาเล่าสู่กันฟังเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกันเช่นเคยนะคะ จาก Yui in Lund ประเทศสวีเดนค่ะ สวัสดีค่ะ